รับได้อยู่คันเพิ่นบ่ติทุกข์ติยาก
โอ้ เลยว่าประมาณห้าสิบ ปีนี่ก็รับได้เนาะ
โดย
แต่ว่ายันแต่เพิ่นติฐานะเฮาอย่างเดียว
โดย
โอ้ย กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงเคารพเปิดทุกผู้สุคน วันนี้ก็มาพบพ่อกับสาวแก้วคือเก่า พี่น้องเอ้ยคนเก่าคนเดิมวันนี้ก็พบพ่อกับสาวแก้วก็อยู่ที่ หน้าของน้องเมียวเพิ่นโดย เพราะว่าสาวแก้วก็เคยมาหาเพิ่นเทื่อนึงแล้วพี่น้องแต่ว่ามาโดนเติบหลายมืออยู่ โดยกะมื้อนี้กะเนาะกะมีรวมเวลามาหาเพิ่นแน่ เพราะว่ามื้อนี้สแก้วก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าอัน มื้อนี้ก็ห่อข้าวต้มนี่ โดยอากระสั่นก็จะได้เข้าไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยไปถามเพิ่นก่อนเนาะก็มีดารา เอฟ ซี ทักเข้ามาว่าสแก้วเอ้ยว่าซั่นโดยไปถามน้องเมียเพิ่นแน่เพิ่นเปิดใจแท้บ่เพิ่นว่า โดยนะซั่นบ่เป็นการซักษาเสียเวลาสแก้วกับสปาพี่พน้อง เข้าไปหาทางน้องเมียเพิ่นเลยโอเคพ่อแม่พี่น้องไปกันเด้อ นี่ก็มาฮอดไห้ฮอดหน้าของน้องเมียเพิ่นเด้อพี่น้องผู้ ทงไห้ทงหน้าหน้าเพิ่น ว้า งามงามพี่น้องเลย โอ้ย ก็จะได้เข้าหาเพิ่นเพิ่นเด้อพี่น้อง
เลย
กะทักทายสวัสดีน้องโดยสบายด
สบายีดี
อ๋ออยู่ไห้อยู่หน้า โดยอยู่ห่มเย็นเนาะ
โดย
โดย ก็เป็นอะไรมื้อนี้ห่อกระต้มเพิ่นหยังบ่
โดยห่อข้าวต้ม
อืมเป็นเห็ดขนมพี่น้องเลย เห็ดขนมไว้เตรียมไว้ลงใส่บาตรมื้อน
โดย
โดยสาวลาว แต่ว่ามื้อเช้านี่คือเห็นว่าอยู่เฮือนบ่คอยว่า
โดยอยู่เรือน
อืมคอยว่า
เมื่อบ้านเมื่อเช้านี้
เอาที่แท้น่ะจะนอนนาพี่บ่
โดย
โอ้นอนนาได้เข้าเมืองบ้าน โดยคอยว่าเอ้าเรานอนเฮือนบ่
เมื่อตอนเช้า
อืมที่หลักๆก็คือนอนอยู่แต่นา
โดย
โดย กาม เนาะเขาก็มาถามเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าน้องเมียเพิ่นก็เป็นแม่ห้างเนาะ
โดย
โดยเอาลูกไปใช้เดี๋ยวนี้
อยู่เถียง
โอ้อยู่เถียงนะแม่
โดย
เป็นอะไร อ่า มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นที่เห็นสแกมาถ่ายทำน้องเนาะ
โดย
โดยก็แบบว่าเพิ่นสนใจแน่สนใจน้องเลยอยากอันนาถามน้องว่า น้องเปิดใจแท้บ่เพิ่นว่า
โดยเปิ แท้
โดย แบบถ้ามีผู้ว่าผู้แพ้ว อยากโอ้อยากล้มน้ำเจ้าก็สิพร้อมอยู่บ่
โดย
อืม แบบขั้นเพิ่นอายุอันแบบห้าสิบเลยสะ ห้าสิบปลายแบบนี้ห้าสิบหกสิบแบบนี้
ห้าสิบหกสิบก็คุยได้
โดย ก็ค่อยคุยกันไปก่อน
โดย
โดย อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าใครอยากอันคุยอีหยังกับสาวแก้วกะ เออโมเมนขอโทษอยากคุยอีหยังกับน้องเมียวเนาะ
โดย
โดยก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสาวแก้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวสาวแก้วสิเอาอ่า ให้คุยสิเอาคอเบอร์นะเพิ่นหลังไม้พี่น้องเลย โดย ทางเพิ่นว่าพร้อมที่จะคุย นำทุกคนเนาะ
โดย
โดย พร้อมเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องที่ว่าสิเข้ามาหาเพิ่นเนาะ
โดย
โดย อ่า การคุยนี่แบบบางที่นี่จะเป็นหนุ่มลาวหรือหนุ่มไทยสเปคนี่
ลาวไทยก็คุยได้เบิด
โอ้ ลาวไทยคุยได้บ่ต่างประเทศก็คุยได้บ่
โดย
<laughs> แกไล่เป็นทำลายเนาะกันหูภาษากันเนาะ
โดย
โดย น้องเพิ่นว่าคุยได้เบิดทุกคน บ่จำกัดอายุบ่
บ่
โอ้ อาเจ้าป้ากับผัวเจ้านี่ มาโหลดเติมยังบ่ได้คบไฟเครือบ่
บ่
อืม การเลี้ยงลูกคนเดียวนี่ท้อบ่
ก็ท้ออยู่
อ๋อ แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นปะขออนุญาตถามคืนหน่อยหนึงเนาะ มื้อนั้นเฮาก็แบบว่าพี่น้องเอ้ยเฮาก็ถามก็บ่ได้คักปานใดเพราะว่าลูกเจ้าให้ เอ้ย มันนี่ก็สิถามคืนหน่อยหนึงอ่าตั้งแต่เจ้าป้ากับผัวเจ้านี่พ่อเพิ่นก็บ่ได้คืนมาบ่อยมาถามว่าลูกเป็นอะไรจังซั่นจังซี่บ่
บ่
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้มาถาม
แบบอย่าห่างกันไปเลย ปะไปเลยบ่มาถามข่าวข่าวลูกจ้ะ
บ่
โอ้เพิ่นบ่ได้ฮู้เลยบ่ว่าเจ้าท้องนี่
เพิ่นบ่รู้
อืม โดยโดยแต่ว่าเจ้าก็ท้องแบบบ่ฮู้ตัว
โดย
โดยของอยู่นำกันบ่โดนเนาะนางเนาะ โดยอยู่ประมาณสามเดือน กะเลยทางเพิ่นกะ แบบเห็นเฮาทุกข์เฮายากเพิ่นก็เลยปะเฮาไป โดยตะกี้เพิ่นบ่มีตาบ่ว่าดิ <laughs> สิคิดอยู่แล้วเฮาก็เนาะ
โดย
โดย เพราะว่าทางเฮาก็ทุกข์ยากแน่ทางเพิ่นก็เลยปะไปเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อหาเจ้าเลยแต่นั้นมาบ่
บ่
อ๋อย่ำแบบว่าเออติดต่อเมื่อวังก่อนจะมีลูกมีเต้าแบบนี้
เพิ่นบ่ได้ติดต่อหาเลย
อืม เพิ่นอยู่บ้านใด
บ้านกุดแขก
มันกุดแขะ
โดย
โอ้หอดหูอันหูหอดเฮือนเพิ่นเนาะอันบ้านเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ตอนนี้เพิ่นเอาลูกเอาเมียแล้วบ่
ก็บ่รู้
เพราะว่าเขาบ่ได้ติดต่อหากัน
โดย
โดยแต่ว่าทางน้องนี่ก็โสดมาได้จักปีก็จะบอกกี่นะ
ก็
จักปีได้สรุปกัน
สองปี
โอ้ก็โสดสองปีปลายแล้วเนาะ
โดย
โดย อ่าทางน้องก็โสดมาได้สองปีแล้วแต่ยังบ่มีคนหูใจ
โดย
ยังบ่คบไปจักว่าเจ้าเลือกไปจักคนงามป่านนี้กะ
บ่ได้เลือก
<laughs> แบบบ่ได้มีผู้ว่ามันหลิ่นมาล่มบ่
บ่
อืมแต่ว่าบ่ได้ไปใส่ไปจักนี้อยู่แตหน้าไปจักบ่
ก็อยู่แต่นาบ่ได้ไปไส
เข้าบ้านก็บ่ได้ค่อยเข้าบ่
บ่
จะพ่อแน่ผู้ว่าก็บ่เห็น <laughs>
บางมื้อก็เข้าไปแล้วก็ออกมา
อ๋อ
บ่ได้ค่อยนอนเรือน
โอ้เข้าไปชั่วคราว
โดย
โดยแบบเบิดแป้งนัวกินมันยังเบิดไปแดกแป้งนัวแต่เข้าไปซื้อในบ้านนี่ซื้อบ่
โดย
โอ้ สำพอจังว่าบ่มีผู้บ่าวดอกแต่บ่มีคนมาล้มแบบว่ามาหยอกมาหยังแบบว่าโอ้ผู้สาวบ่นั่นนี่บ่มีบ่
บ่
อืม <laughs> ก็ยังบ่มีโสดยังโสดอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวไม่ห้างไม่ห้างน้อยกระดูกหนึ่งเจ้าเศร้าเศร้าปีเจ้าว่าเนาะ โอ้ยน้องเพิ่นก็ อายุได้เศร้าปีพี่น้องแต่ว่าเป็นในห้าง ก็พร้อมที่จะเปิดใจอันยินดี อ่า ว่าผู้ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะนางเนาะ
โดย
โดยแต่ทางน้องเพิ่นก็ยินดีที่จะคุยนำทุกๆคนหรือว่าทุกท่านที่เข้ามาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย ว่าน้องเพิ่นก็ ตอนนี้ก็แบบว่า บ่มีคนคุยเนี่ยเนาะ
โดย
ต้องการคนเลี้ยงลูกซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้ายังบ่ได้ไปไทยเถื่อบ่
บ่
โอ้ แต่นั้นมานี่บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ
อืมบ่ได้คิดจะไปบ่
ก็อยากไปอยู่
เอาคือบ่ไปซะ
บ่มีเงิน
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย
โดยทางน้องเพิ่นบ่มีเงินเฮ็ดบัตรพี่น้องเอ้ยอ้า เอาถ้าไปนี่ไผสิเอาลูกเจ้าสมมุติว่ามีคนแบบว่าเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้เจ้าสินายต้องการว่าสามีเพิ่นอยากไปบ่แบบนี้
ก็ ให้แม่เอาให้
โอ้ก็ไปได้เนาะ
โดย
โดย แต่ว่าสมมติว่ามีคนแบบว่าอยากเอาเจ้านี่อายุประมาณห้าบ่ตรงๆเนาะอายุประมาณห้าสิบปีเจ้าสิรับได้บ่
ก็ รับได้อยู่คันเพิ่นบ่ติทุกข์ติยาก
โอ้ แปลว่าประมาณห้าสิบ ปีนี่ก็รับได้เนาะ
โดย
แต่ว่ายันแต่เพิ่นติฐานะเฮาอย่างเดียว
โดย
โอ้ย เพราะว่าทางฐานะทางครอบครัวของน้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่าทุกข์ยากแน่พี่น้องเนาะ อ่าเขาก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะนางเนาะ
โดย
โดย คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนะคือสาวแก้วเคยถ่ายคืนนึงแล้วแต่ว่าเคยถ่ายอยู่เถียงหน้าเพิ่น เพิ่นนอนอยู่แต่หน้าผู้สาวนะพี่น้อย เอาเจ้าคบไล่ในได้สักกับอนา ขอโทษเนาะขอโทษที่ถาม ลงเกินอีกหน่อยนึง คบกับอันอดีตสามีเจ้า
เพิ่นก็ เพิ่นก็มาดินสาวบ้านโคกอะนะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยคุย
โอ้ ที่แรกอะมาดินสาวอยู่บ้านโคก
โดย
ตะกี้เจ้ายังไม่ได้นอนนาบ่
บ่
โอ้ ตะกี้เนี่ยนอนเฮือน
โดย
โดย
แต่ยังบ่มีลูกนะนอนเรือน
มันนี้ได้ลูกได้อย่างแล้วก็มานอนนาแล้วแม่
โดย
โอ้ ครั้งแรกๆเพิ่นก็นอนอยู่เฮือนเป็นผู้แสะผู้สาวเนาะ
โดย
โดยอ่ะวันนี้ก็เป็นสาวรอบสองแล้วคือบ่เมื่อ
บ่ได้เมือยากลูก
อืมคือว่าแล้วเพิ่นสิอุ้มลูกฮอดเนาะ
โดย
โอ้ย ลูกเพิ่นก็พอดีเป็นตะแพงพี่น้อยสองขวบกว่าเนาะหรือว่าสองปีปลายนั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อยอืม ทางน้องเพิ่นก็ยังขาดคู่ขาดเคงขาดคนคุย อ่า คือว่าเปิดใจตอนนี้ก็อยากมีคนคุยเนาะนาง
โดย
โดยเพราะว่าโสดมาโดนแล้วบ่มีผู้บ่าวคุยดีบ่
บ่มี
อ่าบ่แท้นะ
บ่แท้
เอ้า <laughs> รีบจองเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวลาวสิเป็นบ่าวลาวหรือบ่าวไทยกะยินดีต้อนรับเสมอ ต้อนรับอย่างตอนคุยเด้อเนาะนาง
โดย
<laughs> กะคนเฮาก็ต้องคุยกันไปก่อนแม่นะวะ
โดย
โดย ก่อนสิเข้าหากันเนาะ ทางน้องมันก็ต้องการอยากมีคนคุยเพราะว่าเงามาหลาย ปีได้พี่น้องเอ้ย มันก็ เนาะ ทาง อ่าอยู่ให้อยู่หน้าเจ้าเฮ็ดหยังนาง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
บางมื้อก็ไปเลี้ยงงัวช่วยแม่
โอ้
บางมื้อคันมันแดดก็ขุดจิหล่อ
ขายบ่
โดย
อืมแล้วมือจักพันจะไปขุดจิรอขาย
ก็บ่หลายมื้อสิบซาวพันนี่แหละ
อ๋อพอได้ซื้อกระต้มขนมให้ลูก
โดย
ก็ยังค่ายขอซื้อกระต้มขนมก็มันบ่ได้อยู่บ้าน <laughs> เพราะว่าบ่ได้คอยเข้าบ้านทางน้องเพิ่นก็ เพิ่นโดนเข้าเทื่อนึง
โดย
อ๋อ บางทีก็เลี้ยงงัวเนาะตามภาษา บ้านเฮานี่แหละ อ่างัวเจ้าจักโตนะ
อั่น งัวเราเองน่ะบ่มีจักโต มีแต่ของเอื้อย
โอ้งัวเอื้อยบ่
โดย
โอ้เพิ่นเป็นครอบเป็นครัวอะไรเพิ่นไปไปหาเงินนะค่ำแล้วเพิ่นให้ทางเจ้าเลี้ยง
โดย
โอ้ย ให้ให้ ให้เลี้ยงท่าผู้อยู่บ้านก็เลี้ยงให้เนาะ
โดย
แบบทางเอื้อยก็ไปหาเงินหาค่ำ อืมคือว่าทางเจ้านี่บ่ ทาง เจ้าเองก็บ่มีงัว
โดย
อืมโดยโดยโดย อ่ะคือได้ยินข่าวว่า อ้าน้องเมียวนี่ตำสาดว่าซั่นแม่นบ่
แม่น ตำสาด
อ๋อเอาพือมาแต่ไส
ก็เอานำน้องนี่แหละ ขอนำเพิ่น
โอ้ น้องเพิ่นบ่คือน้องเจ้า
น้องเพิ่น
อ๋อ ตำมือ ลายมือจักพื้นตำ
บางมื้อบ่ยากดูกะได้มื้อละสองผืน บางมื้อยากกะได้ครึ่งหนึ่ง
อืม เอ้า ดุมันนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆอยู่ไร่อยู่หน้าบางมื้อกะ ถ้ามันแดดก็ไปขุดจิรอ
โดย
ถ้ามันบ่แดดมันหยังกะตำสาด
โดย
โอ้บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อสาวลาวพี่น้องใครอยากได้เป็นลูกสะใภ้ดีเด้อ <laughs> เนาะเพิ่นตำสาดตำ พือพี่น้องเอ้ย หรือว่าคนไทยก็เอิ้นว่าเสือเนาะนางเนาะ อาจสิแม่นเนาะเพอเฮาก็บ่เคยไปไทย <laughs> อ่าตำสะทุกมื้อตำก็พายตำสะ
ตำกับน้อง
โอ้น้องนุชอันที่เฮามาเมื่อก่อนนะบ่
โดย
โอ้ยตำสะกับน้องน้องสองคน มาลูกเลยให้แม่เอาบ่
โดย
มื้อใดเพิ่นบ่อยู่ก็คือว่าแน่เนาะ
โดย
มื้อใดเพิ่นสิแอบเนี่ยก็โอ้ยได้แต่มื้อละพื้นนั่นแหละเพิ่นว่า อ่า แบบเอาพื้นนี่ โคเอาดูซื่อ
ขอ
โคโอ้เพิ่นแบบโคเพิ่นเพิ่นให้นี่เฮาตำกับเพิ่นบ่หรือเฮาลำแบบจ้างเพิ่นบ่คือเพิ่นให้เฮาขาดเลย
ตำปันกับเพิ่น
โอ้ตำกับบันกับเพิ่นแต่ว่าชาติเฮาตำแล้วปลอมหยังเฮาซื้อเพิ่นบ่ อืม คือเพิ่นละ ปันคนครึ่งบ่นาง
โดย โดย
โอ้กระลุมันนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆทางน้องเพิ่น แบบต้องรับจ้างตำพือตำซาด พอได้ปูเนาะ
โดย
โดยก็ถือว่า เป็นเด็กที่ขยันเนาะพี่น้อง หูจักการทำมาหากินหูแบบ หูครอบครัวนะว่าแต่กันเนาะ เพราะว่าเราก็ผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างเลยเนาะ โดย อีกอย่างเพิ่นกะเพิ่นว่าทางผู้ว่าผู้แพ้วนั่นกะกะแบบว่าคุยได้แต่ว่าคุยกันไปก่อนเนาะนะ
โดย
โดยเพราะว่าทางน้องนี่กะเคยมีประสบการณ์มาแล้วแม่นบ่
โดย
โดย ก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วกะ อยากคุยคุยกันไปดูหน่อยนึงแบบนี้ แบบทางเบอร์ทางอย่างเดียวเขาสิเอาหลังไม้เนาะ
โดย
บางที่มีผู้ว่าผู้แพ้วติดต่อเข้ามา <laughs> อยากคุยน้ำน้องเมียวเด้ว่าซั่น โดยก็มีหลายคนอยู่เนาะเพิ่นฝากมาถาม อ่าน้องเมียวว่ะฮับไรบ่ อันอ้ายหกสิบปีแล้วเพิ่น <laughs> ไปถามให้แน่หรือว่าเพิ่นมีคนหูใจแล้วบ่เพิ่นว่า โอ้ยบางคนก็บ่หลายๆอย่างเนาะน้องเมียเนาะหลายคนหลายถามเพราะบางคนแบบว่าเพิ่นอยากขาดกับผัวเพิ่นแท้บ่นี่นะ
โดย
โอ้ยเพราะว่าเฮาเอากันก็บ่ได้แบบแต่งคอเนาะ
โดย
โอ้ยถ้าสมมุติเพิ่นคืนมาสิเอานี่เจ้าสิเอาเพิ่นบ่
บ่
โอ้ บ่เอา
โดย
แต่ว่าเขายอมผิดว่าทุกอย่างแล้วแบบนี้ลูกก็ค่อยคิดฮอดลูกคิดฮอดหยังเลยจ้ะ
บ่เอา
บ่เอาอ๋อ
โดย
โดยเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเสียใจเทื่อนึงแหม่เนาะ
โดย
โดยเฮาสิ ให้โอกาสเพิ่นก็บ่เป็นเนาะ
โดย
โดย ทางเฮาก็โอ้ถ้าอยากกลับมาเฮาก็ว่าบ่ตีข่อยบ่แล้วเนาะ <laughs> ทางเฮาก็ ไปว่าเพิ่นให้ประวัติในความผิดหวังครั้งหนึงเนี่ยเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้ก็ลูกเพิ่นก็ คือได้ยินเสียงไห้เด็กน้อยพี่น้อง <laughs> เนาะตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ห่มม่วงเพราะว่า มันก็เมื่อนี้ก็ครึมครึมฝนอยู่แต่อย่างอ้าวเนาะนางเนาะ
โดย
โดยก็เลยมานั่งอยู่ห่มม่วงมันเย็นทางเพิ่นก็ว่าสิไปใหญ่งัวในหยังแน่ ไปส่งมางัวให้พ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นว่า อากะสิบ่รบกวนเวลาเพิ่น ได้ดอกน้อย อ่ะก็สิได้ลาน้องเพิ่น ซ้ำนี่เนาะนางเนาะ โดยอ่ะโดยสบายดี
โดย ไปดี
พี่น้องเลยทางสแก้วก็ได้โอ้ได้ลมนำ น้องเมียเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มาตามคำขอของ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ไปถามเพื่อความมั่นใจแน่ว่าซั่นว่าน้องเมียเพิ่นรับได้อยู่บ่อายุประมาณหกสิบปีทางน้องเมียก็ได้ให้คำตอบเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ย โดยว่ารับได้เพิ่นว่า ขอเพียงแต่เพิ่นบ่ติทางฐานะเฮาเพิ่นบอก โดย กะเนาะกะถือว่า ทางน้องเพิ่นกะ โอเคอยู่พี่น้องเนาะพร้อมที่จะคุยเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละจะเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะโดยฮะสันสแก้วกะสิได้ ขออำลาพา กับพา เมื่อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมช่องสแก้วแต่ต้นจนว่าจบ โดยสแก้วก็ขอให้เพิ่นจงดีๆไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้สุขกายสบายใจเด้อ โดย สำหรับคลิปนี้สแก้วก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี